จากคลิปที่แล้วนะครับผมพี่โก้ก็ได้ทำการอธิบายผลปีศาจใหม่ไปแล้วนะครับผมหลังจากที่มีข่าวหลุดออกมานะผมก็ใกล้ถึงวันเวลาที่ผลมังกรจะ rework เต็มทีแล้วนะครับผมหลายๆคนก็รอคอยสิ่งนี้นะครับไม่ยอมเปิดผลมังกรใช้เลยทีเดียวนะอ่ารู้นะว่าแอบเก็บเอาไว้นะโอเคสำหรับวันนี้เราก็จะไปดูผลปีศาจใหม่นะครับผมซึ่ง สี่ถึงห้า ผลเลยทีเดียว ซึ่งได้รับการออกแบบนะครับและผ่านจากแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับรอลงในเกมเท่านั้นนะครับผลแรกเลยก็เป็น Necromancer นะครับและที่พี่โก้ชอบมากที่สุดเลยก็คือผล Dream นะครับโอ้โหอยากให้มามากนะครับแล้วก็ Hollow ก็อยากให้มานะเพราะว่ามันอยู่แบบว่าเหมือนคาบุกิอะอะไรประมาณนั้นและผลสุดท้ายนะครับเป็น Wild God เรามาเริ่มดูกันที่ Necromancer ก่อนเลยนะครับแค่ skill เนี่ยก็โหดแล้วนะครับผมสายกะโหลกสายปีศาจอะไรประมาณนี้นะเออก็ทำให้นึกคล้ายๆถึงผลพิษนะแต่ว่าแบบมันมีปีกด้วยไงโอ้โหโคตรตึงและผลต่อไปนะครับผมก็คือผลวูดูเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าเหมือนแสงอุษาในเรื่องของนารูโตะเลยนะครับที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนโยงตุ๊กตาอะไรประมาณนั้นนะครับตุ๊กตาหุ่นเชิดอ่าโอเคครับผมและผลที่พี่โก้รอคอยก็คือผลดรีมโหดสุดเลยนะครับมันแบบว่ามาจากเรื่องเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ยูสุเกะหรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะครับผมเกมคนคนอัจฉริยะนะครับยูกิไม่ใช่ยูสุเกะนะฮะโอเคและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือผล Hollow อันนี้นะครับผมได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องบีทเทปมรณะหรือเปล่านะครับโอ้โหประมาณว่าเป็น Hollow อะไรประมาณนั้นแต่ดูเหมือนหน้าเหมือนคาวากิมากกว่านะโอเคครับผมและอีกหนึ่งผลก็คือผล Wild God อันนี้คือพลังระดับเทพเจ้านะครับโกงเกินถ้ามานี่คือแบบแอดมินใช้ก่อนเพื่อนเลยนะครับเอาเลยครับน้องๆถูกใจผลไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้เราก็จะมามาล่าผลปีศาจหลักล้านกันอีกแล้วนะครับอืมเปิดมาก็สุ่มก่อนเลยใครมีสูตรสุ่มนะคอมเมนต์บอกพี่โก้ด่วนโอ้เกลือมากโอเคต่อไปพี่โก้ก็มายังโลกสามนะครับเพื่อหาผลใน game pass นะครับผลปีศาจของใครเกิดตรงนี้บ่อยมากนะครับและได้ผลอะไรอย่าลืมคอมเมนต์นะครับรอบนี้รู้สึกว่าพี่โก้จะได้เป็นผลดาร์กอีกแล้ว <laughs> ผลดาร์กโอ้โหได้เยอะจริงๆโอ้โหไก่จ๋าไม่เก็บด้วยวะโอ้โหยังเอาว่ะโอ้อะไรวะเออไม่ยอมเก็บมายืนอยู่ได้ใช่ไหมโอ้โห พอผลแบบว่าไม่ใช่ mythical นี่ไม่เก็บเลยนะโอ้โหดูดิวิ่งเลยวิ่งเลยนะโอเคหลังจากนั้นพี่โก้ก็มาตีเรือเพื่อล่าผลปีศาจต่อนะครับสำหรับน้องๆที่ตีเรือผลไม่ drop นะครับแนะนำให้ใช้เรือลำเล็กและทำให้เรือนะครับครบสามลำก่อนนะครับถ้าเรือไม่ออกมาครบสามลำเนี่ยมันจะตียังไงก็ไม่ drop นะครับเพราะว่าผลปีศาจเนี่ยมันจะ drop จากลำใหญ่เท่านั้นนะครับนี่เห็นป่ะนะครับ drop ออกมาเรียบร้อยนะ <laughs> รอบนี้ได้เป็นผลอะไรวะเอาเฮ้ยผลช้างเป็นอะไรวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ช้างไม่โก้แล้ว <laughs> ทุกคนใครเคยเป็น bug แบบนี้บ้างเฮ้ยมันวิ่งติดที่เลยนะแล้วหัวจมเลยเล่นไงอะทีนี้เอาพี่จ๋างงเลย <laughs> มาช่วยมาช่วยใหญ่เลย <laughs> ยังไงเลยโอ้แล้วทีนี้เดินยังไงวะเดินไปก็เป็นแบบนี้เหรอเนี่ยโอ้โหนี่แบบบั๊กหนักเลยนะบั๊กใหญ่แล้วไหนเดี๋ยวลองเดิน <laughs> โดนเจอตูดเฉยเลยนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวพี่โก้ก็จะไปตามหาผลปีศาจนะครับรอบนี้เราตีเรือได้ผลสไปกี้มานะอือหือบอกเลยว่าโคตรเกลือแต่รอบนี้มันต้องไม่เกลือแล้วโอ้โหผลหลักล้านเราจะหาทุกวันนะครับและใครเจอผลหลักล้านตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะเออพี่โก้จะได้ไปตามหานะครับผมมันไม่ใช่แค่เกิดที่แบบว่าจุดแจ้งผลอย่างเดียวนะบางเซิร์ฟมันมันเกิดหลายจุดนะครับผมมานะก็เราไปตามหาได้และจุดที่พี่โก้ไปวันนี้มันอยู่ข้างๆคาเฟ่เลยนะครับมันอยู่ข้างๆบอสทานตะวันนะครับผมอยู่ตรงนี้อืมได้อย่างนั้นเราต้องไปเก็บเฮ้ยอย่าบอกนะว่าผลหลักสามล้านขึ้นไปโอ้โหโอ้โหทุกคนเฮ้ยสุดยอดได้ผลพิษโอ้โห โคตรโกงผลมีน้ำโอ้โห มันเหมาะมากๆเลยสำหรับ พี วี พี อือหืออย่างใช่เลยนะครับผมโอ้โหอย่างเอานะโอ้โหได้มาเรียบร้อยของจริงทุกคนเออของจริงเดี๋ยวโยนให้ดูนะว่าเป็นผลโยนของจริงเฮ้ยเอาเรื่องโอ้ใครได้ผลอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้ด้วยนะจากตรงนี้โอเคหลังจากนั้นพี่โก้กับพี่จ๋าก็ได้เดินทางนะครับผมตามหาเกาะลับในโลกสามนะครับซึ่งตอนนี้เกาะลับหายากมาก แต่วิธีการหาของพี่โก้พี่โก้จะมาช่องระหว่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเกาะมังกรแล้วก็เกาะต้นไม้นะครับซึ่งเป็นที่ที่พี่โก้หาประจำเลยและก็เจอแล้วด้วยนะครับผมเห็นปะขึ้นอยู่ข้างหน้าเลยตอนนี้พี่จ๋าเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่หาเกาะลับอยู่ก็ลองวิธีนี้กันได้นะครับผมอย่างเอาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเกาะลับวันนี้นะครับอ่ามันจะเป็นผลอะไรนะครับซึ่งตอนนี้พี่โก้กินผลพิษกินผลประตูอะไรมั่วตัวหมดแล้วนะเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าพี่โก้หาผลหลักล้านในเกาะลับอีกอย่างไรนะครับและได้เป็นผลดีไหมเออเดี๋ยวมาดูกันครับผมรอบนี้นะไปครับตอนนี้ทะลุเจ้าทะเลไปเรียบร้อยแล้วระวังฉลามเจ้าทะเลอะไรแบบนี้ด้วยนะแนะนำให้เอาผลประตูไปนะครับเพราะว่ามันสามารถเปิดหนีได้เออโอเคเฮ้ยพี่จ๋าอยู่ในเกาะลับแล้วโอ้โหอยู่ในโลกซีด้วยจังวะนี่นะฮะฟ้าจะผ่าเราหรือเปล่าเฮ้ยได้ไง พูดไม่ได้ไกลคำโอ้โหไม่เป็นไรไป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 เร็ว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 เราว่ายไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาเรือแล้วนะครับผมถ้าถึงเกาะลับแล้วนี่เห็นปะนะมิลาดไอแลนด์โอ้โห ไปครับผม let's go ครับจังหวะนี้บอกเลยว่าขอใช้ผลมังกรหน่อยแล้วกันนะครับเพราะเรามีถาวรขอขิงไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันปรับอัปเดตนะครับไม่ทันเดี๋ยวพี่โก้มาเฉลยอีกทีนะว่าทำไมนะครับผลมังกรถึงต้อง rework นะครับมันมีความโกงบางอย่างอยู่ trick บางอย่างอยู่แต่นะครับไม่มีใครบอกน้องๆนะครับคลิปหน้าเจอแน่นอนนะครับผมมาแต่คลิปนี้ขอหา เอ็น พี ซี ก่อนรับก่อนอยู่ไหนเอ่ย Advanced Food Dealer เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่จุดสูงสุดนะรอบนี้นายซ่อนเก่งนะเดี๋ยวตามพี่จ๋าก่อนนะครับแนะนำนะครับถ้าไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับแฟนไปกับมูนะครับไปกับคณะไปกับอะไรก็แล้วแต่ให้โซกีต้านะครับเพื่อบอกสัญญาณนะมันจะมองได้ชัดที่สุดแล้วเอาเอ้ยโอ้โหมามาไวมากกว่าพี่จ๋า ตกใจแป๊บโอ้โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าด้านในนะครับมีผลปีศาจอะไรขายบ้างนะครับแล้วว่าแน่นอนวันนี้เราต้องซื้อเลยแน่นอนว่าผือกินกินไปหลายผลมากนะหัวร้อนมากบอกเลยนะโอเคครับผมผลแรกเลยอืมผลดีๆเฮ้ยแมมมอสเอาเรื่องนะครับแม่เราจัดไปเลยนะครับอ่ากลับมาเป็นผลแมมมอสอีกครั้งนะครับก็กินกินสลับกันไปนี่แหละหาก่อนรับให้น้องๆดูด้วยนะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมว่าผลปีศาจอะไรเปิดต่อดีๆนะหลักล้านอืมผลสั่นสะเทือนผลของพ่อเอ้ยผลสไปเดอร์แมนอยากเป็นสไปเดอร์แมนเอาละครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ภารกิจตามหาผลหลักล้านของเรานะครับและน้องๆชอบผลไหนกันบ้างนะครับผมอ่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผม